หัวชาร์จตัวเนี้ยไม่ใช่แค่น่ารักครับ แต่ชาร์จได้แรงถึง 65 วัตต์ Ugreen Uno พวกของน่ารักเนี่ยหลายคนคิดว่าคุณภาพไม่ดีครับ ขายความน่ารักเฉยๆ แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ เทคโนโลยีแกนขนาดเล็กกระทัดรัดครับ ขาพับเก็บได้ด้วยพกพาสะดวก และชาร์จได้แรงถึง 65 วัตต์ มี 3 พอร์ต C1 65 วัตต์ C2 30 วัตต์ และ Type A เนี่ย 22.5 วัตต์ ทดสอบกับ tester ดูก็ได้ค่าตามนี้ครับ เนี่ย 65 วัตต์ครับ น่ารักและมีคุณภาพได้ค่าตามสเปค ชาร์จกับ Samsung S25 Ultra นะครับ เนี่ย ขึ้นการชาร์จด่วนพิเศษ 2.0 ชาร์จพร้อมกัน 3 อุปกรณ์ได้เลยครับ จะมีการแชร์ไฟกันไปตามรูปที่ขึ้นให้นี้ ตรงดวงตาเนี่ยเป็นไฟบอกสถานะนะครับ ถ้ากระพริบแบบเนี้ยแสดงว่าชาร์จอยู่ ถ้าชาร์จเต็มแล้วตาจะยิ้มยาวๆ ด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีแกนนะครับ จะควบคุมความร้อนได้ดี และมีระบบความปลอดภัยต่างๆ มาเพิ่มเติม ให้ใช้งานได้สบายใจหายห่วง ก็เป็นหัวชาร์จที่ชาร์จได้เร็วครับ แต่ขนาดกระทัดรัดและชาร์จพร้อมกันได้ 3 อุปกรณ์ พิกัดผมแปะไว้แล้วตรงนี้ มีสีให้เลือกนะครับ ก็เลือกเลย เดี๋ยวสีที่อยากได้จะหมดจัดได้เลย